เทคนิคเทรดเก่งโดยไม่รู้ตัวนะคะ นั่นก็คือการเทรดให้น้อยลงนั่นเองค่ะ หนึ่งวันโดยเฉลี่ยเนี่ยเทรดกันประมาณ สามถึงห้า ครั้งแค่นั้นเองนะคะ คือมันจริงค่ะที่กราฟเนี่ยวิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าจะให้กราฟวิ่งดีๆ การวิ่งดีก็คือว่า วิ่งหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ ใช้เวลาน้อยแต่ทำกำไรได้หลายพันจุดแบบนี้ค่ะ มันจะมีช่วงเวลาของมันนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยกราฟจะวิ่งเยอะๆ ช่วง แปดโมงถึงสิบโมงนะคะ โดยเฉลี่ยนะ ช่วงบ่ายก็ประมาณ สองโมงถึงห้าโมงนะคะ แล้วก็ช่วงค่ำนะคะ เป็นช่วงตลาดอเมริกา ตอนนี้วิ่งแรงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ เวลาถ้าเราเทรดเนี่ย เราสามารถจับเวลาก็ได้ว่าตอนเช้านะคะ ก็เทรดช่วง แปดโมงถึงสิบโมง ช่วงบ่ายก็เทรดตามเวลา แล้วก็ช่วงค่ำอาจจะเทรดสักสองรอบอย่างเงี้ยนะคะ ไปกลับ สองพัน จุดแบบนี้สบายๆนะคะ แต่ถ้าเราจะเทรดทั้งวันนะคะ อิงบอกเลยว่ามันมีช่วงที่ตลาดวิ่ง sideway นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเรามีโอกาสทำกำไรได้น้อยโดยใช้เวลานานนะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะเทรดให้เก่งเร็วๆ แล้วได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแบบไม่รู้ตัวเนี่ย ลองเทรดให้น้อยลงนะคะ พยายามเทรดในช่วงเวลาตลาดค่ะ จะทำให้เราทำกำไรได้เยอะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยด้วยค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกคนนะคะ